ครับหลังจากที่การย้ายไปอยู่กับสวอนซีล้มเหลวนะครับคือตอนนี้ออปชั่นซื้อขาดคือ5ล้านปอนด์คือยังไงก็ตามเด็กหนุ่มคนนี้ได้ออกจากทีมอย่างถาวรแน่นี่ก็คือทำให้ดีลของนิโก้กอนซาเลสมันสำเร็จไงคือซิตี้อ่ะให้ยืมตัวแล้วก็ขายออกไปเลยนะครับก็ ยินดีกับแมนซิตี้ด้วยนะครับโอ้โหทำธุรกิจเร็วมากนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีกันบ้างนะครับเชลซีนะครับเพิ่งเซ็นสัญญากับนักเตะที่ชื่อว่า มัทธิสอามูกู มัทธิสอามูกูคือใคร เขาเป็นนักฟุตบอลชาวฝรั่งเศสนะครับเล่นตำแหน่งกองกลางให้กับสโมสรเซงเอเตรียน ผมก็ไม่รู้จักหรอก กองกลางรายนี้อายุ19ปีนะครับสโมสรเชลซีนะครับได้ทำการปิดดีลมัทธิสอามูกูนะครับจาก